วันนี้บอกเลยว่า จัดเต็มจริงๆนะทุกคน โอ้ วันนี้เป็นวันที่คือแบบ ผมบอกพี่ๆเลยขนาดผมอยู่ในป่าในเขานะ คืออากาศมันแบบ ร้อนระอุแล้วก็คือแบบ ร้อนมากๆเลยนะครับ ร้อนจนแบบโอ้โห แทบจะไม่ไหว ก็เลยแบบ ช่วงนี้ผมก็มีทำหลายอย่างนะทุกคน ทำบ้านทำอะไรไหนจะ ปัญหาน้องหลงอีกนะครับน้องหลงก็ ค่อยๆดีขึ้นตามลำดับแบบที่ ท่านฤาษีเนี่ยได้พูดเอาไว้นะครับ ก็วันนี้ก็เลยว่าง ก็เลยจะ พา น้องทาซานเนี่ยอาบน้ำนะทุกคน เนี่ยผมได้ยินเสียงจากน้ำเนี่ยน้ำไหลแรงมาก เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยคือฝนตกหนักมากๆเลยนะครับ แล้วก็วันเนี้ย มาผสมกับแดดออกเนี่ยแรงมากๆเดี๋ยวผมจะพาไปดูน้ำนะจากที่แห้งแล้งอ่ะ ก็วันเนี้ยซื้อของมาฝากน้องด้วยผลไม้ขนมน้ำนม หลายอย่าง เนี่ยเราลงไปยังไม่ถึงห้วยนะทุกคนคือน้ำไหลแรงมากอ่ะ ทุกคนน่าจะได้ยินเสียงกันนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาน้องมาอาบน้ำกันนะครับ น้องเองก็น่าจะร้อนนะ จริงๆพี่ๆ FC เนี่ยอยากให้ผมเนี่ยมาหาน้องทาซานเนี่ย หลายครั้งละผมไม่ค่อยมีเวลานะช่วงเนี้ยรักษาอาการน้องหลงอยู่เดี๋ยวผมให้ดูน้ำนะ นี่
น่าเล่นมากเลยพี่
น่าเล่นมากเลยทุกคน น้ำไหลแรงมากขนาดผม มากั้นหินกับน้องทาซานเนี่ยยังกั้นไม่อยู่เลยนะ เพราะน้ำเนี่ยไหลแรงจริง ไปเดี๋ยวเราไปหาน้องดีกว่า เดี๋ยวผมจะเอากล่องสบู่เนี่ยไว้ตรงนี้แหละนันพี่ว่ากล่องสบู่ไว้นี่แหละเพราะว่าเดี๋ยวเราไปตามหาน้องอีก เนี่ยทุกคนจากตรงเนี้ยไม่ค่อยมีน้ำนะเห็นปะ ตอนนี้น้ำไหลแรงมาก ไป ปกติตรงเนี้ยมันจะแห้งแล้งเลย มาวันเนี้ยมันมีน้ำละ เพราะว่าฝนตกหนักอุ้ย จริงๆนะทุกคน อุ้ย
ทาซาน ทาซานอยู่เปล่า ทาซาน น้องทาซาน
เดี๋ยวถอดลูกเตะขี้ขาทอน
น้องทาซาน อยู่เปล่า
น้องนันก็ได้ตะโกนเรียกน้องทาซานจัดเลยอ่ะ
น้องทาซาน
หรือว่าจะไม่อยู่วันนั้นร้อนๆแบบเนี้ย ฮะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่ คุณไปหาพ่อหรือเปล่า
หรือว่าเขาขึ้นไปหาพ่อเขาหรือเปล่า
เดี๋ยวสมุดน้องยังอยู่ดูพี่
สมุดน้องอะไรน้องยังอยู่นะ
สมุดเนี่ยพี่ ที่เรามาเขียนให้ เนี่ย เขาใกล้ถึงหอนหู
นะ หรือว่าเราจะเดินไปดูตรงนู้นก่อนนะนาน
ไปดิพี่ ไอ้ไม่แน่น้องเพื่อนโดนนายพันจับตัวไปได้พี่
อะไรนะ
เพื่อนน้องอาจโดนนายพันจับตัวไปก็ได้
ใช่เพราะว่าผมไม่ได้มาหาน้องเนี่ย
เนี่ย ธนูน้องยังอยู่เลยเนี่ย
ธนูน้อง อากาศร้อนๆแบบนี้ช่วงนี้ก็นายพรานก็ไม่น่าจะล่าสัตว์นะ ทำไมผมดูคลิปน้องวัดเนี่ย ทำไมน้องเนี่ยถูกมัดวะ งงมาก ผมอยากให้ผมรู้นะว่านายพรานคนไหนอ่ะ เพราะว่าเราเพิ่งคุยกัน
ทาซาน
ไม่นานนี่เองครับ
น้องทาซาน ไม่มีใครอยู่เลยพี่
ไม่มีร่องรอยเลย
ทาซานอยู่เปล่า
เดินดูให้ทั่วดิ อยู่ป่ะ น้องนอนใต้ต้นไม้ใต้ร่มไม้อะไรหรือเปล่า
ไม่อยู่พี่ ไม่รู้ไอ้นี่มันเป็นที่ห้องไหนพักพี่
ส่วนมากนายพรานเขาชอบอาศัยตรงนี้นะ บริเวณแถวเนี้ย น้องไม่น่าจะอยู่อ่ะ อยู่ป่ะ ไม่อยู่นะนั้น
ไม่อยู่พี่
ทาซาน
ไปลองกลับไปดูบน
ทาซาน
ต้นไม้หรือเปล่าอยู่บนยอดไม้หรือเปล่าน้องอันนอนบนยอดไม้หรือเปล่า
ยอดไม้นะเออใช่ลืมไปเลยนาน
ใช่พี่ พอ
น้องทาซานเนี่ยชอบนอนบนยอดไม้สูงด้วย
มาเขานั้น ใช่ไหมชอบนอนแบบ น้องอาจจะกลัวนายพรานหรือเปล่าน้องเลยขึ้นไปนอนบนยอดไม้อะ
ไม่แน่นะแต่ทำไมเราตะโกนเรียกขนาดนี้น้องไม่ได้ยินวะ
อันนอนอยู่ก็ได้อันไม่ได้ยินเสียงเขาหรือเปล่า
หลับอ่ะนะ
ใช่พี่น้องหลับอ่ะ
โอ้โหจะหลับลึกขนาดนั้นเลยเหรอเราตะโกนดังขนาดนี้
ใช่พี่ วันนั้นเรามาเรียกก็เพื่อว่าดูเนี่ยน้อย
ไหน
บอกเราโน่นน่ะ
โอ้ว่าแล้วทาซานอยู่นี่เองทาซาน คน
ยอดไม้นู่นน่ะ
ทาซาน ทาซาน
ทาซาน น้องทาซาน
โอ้ยแล้วไปอยู่อะไร
ลงมานี่หน่อย
ลงมานี่เร็ว
ตื่นได้แล้วทาซาน
โอ้โหทุกคนดูน้องอยู่โคตรสูงเลย
ตื่น
เต้เต้
ลงมานี่ก่อน
โอ้ย น้องขึ้นไปอยู่บนยอดไม้นี่เองนะครับ ผมเจออะไรแบบนี้แต่ละทีไม่ใช่พี่วัด พี่แฟงพี่นาน
พี่จานพี่แจน
ใช่ใช่
เย่
น้อง
พี่จะไปไหน
มาหาน้องไงเอาของมาให้ด้วยวันนี้
โอเคครับ
โอเค ค่อยๆลงนะ
อ่ะเจ๊
โหแล้วขึ้นไปนอนอะไรสูงขนาดนั้นไม่กลัวหล่นเหรอ
ที่วัด ตบ เจ้านายจานจะจับเตือ
อ๋อเดี๋ยวนายพรานจะจับตัว
โอเค
โอเค
ต้องนอนตู้
นอนสูงๆโอเคน้องเริ่มพูดเก่งขึ้นนะทุกคน เดี๋ยวรอน้องลงมาก่อนดีกว่า ก็โหลดบ้าไว้วะ โอ้ทาซานใจเย็นๆ
โอเคจ้ะ
ใจเย็นๆกิ่งมันกระติ๊ดเดียว
เดี๋ยวจะลองดูว่าน้องจะสวัสดีพวกเราป่ะ
ที่วัด
เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับว่าน้องเนี่ยจะเก่งหรือเปล่าว่าจะสวัสดีพวกเราหรือเปล่านะครับ
ที่วัดอยู่ไหนจ๊ะ ที่วัดจุดไหน
ผมก็เพื่อนวัดขึ้นมา
พี่วัดไม่อยู่พี่วัดไม่อยู่วันนี้พี่วัดไม่มา
พี่วัดไปเมือง
ที่จ้าไหน
ไปเมือง
โอเคจ้ะ แต่มุดตุไหน
ฮะ
แต่มุดตุไหน
สมุดอยู่นี่
นี่อยู่นี่
โอเค
เฮ้เดี๋ยว
ลงมาละ
ที่แสงจะสวัสดีครับ ที่งานสวัสดีครับ
อ๋อ โอเค
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ้เนี่ยขนมให้นี่
นี่
ส่วนก่อน อ่านให้ฟังก่อนนะ
อ่านให้ฟังหน่อย
เดี๋ยวจะให้ขนมนี่
เดี๋ยวให้ขนม
แล้วก็แตงโมนะ
แลกเปลี่ยนกันนะ
โอเค
โอเคไหม
ถึงหอนตรงนู้นเลยนะทาซาน
โอเคเปล่า
ได้ท่องทุกวันเปล่า
โอเคไหม
โอเค
อ่านดิ
มานี่ทาซานร้อนมานั่งนี่ร้อนเร็ว
มานั่งนี่ดีกว่าพี่ว่ามันร้อนมาตรงนี้ดีกว่า
เดี๋ยว นั่งลงนั่งลงนี่ นี่
ตัดใจตัดใจ ตัดชวดตัดชาย ตัดทนตัดตาม
อืม อืม
ตัดตู้ตัดตาล
โอเค
ตัด
ฮะ
ติง ตัดตานตัดโต
อืม
ตัดเตตัดติง ตัดตาตา
อืม
ตัดตาตา
อืม
ตาตาน ตาตาตา ตาตุเต้า ตาเย็น ตาเด็กตาเจ้า
ต่อเต่าแล้วก็อ่านให้น้องฟังนี่นะ
เจอ
ทอถุง
ตาเจิง
ทอทหาร
ตาตานตาทัง
ทอทง
ตาจือตาตาตาย
ใบใบไม้ ปอปลา
ตาตา
ฟอฝา
ตาตาตา
ฟอฟัน
ตาตัน
พอสำเภา
ตาตันตา
หมอม้า
ตาตา
พอสำเภาหมอม้ายอยักษ์นี่
ตาตา
รอเรือ
ตาเตีย
รอลิง
ตาติง
วอแหวน
ตาแตน
ตอตลา
ตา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 เตตี
อืม
ตาเจีย
อืม
ตาตี
อืม
ตาเจีย
รอจุฬา
อาจารย์ตาตุตุ
หอนกฮูกหอนกฮูก
เค
ตาตาตุตุ
ใช่ <laughs> จอจุกจู้กันเลยไม่รู้นี่พี่เอาขนมมาให้กับผลไม้นะ
ครับ
เคเอา
มีนมด้วย
ขอบคุณพี่แฟงยัง
ตาตุนตับ
ครับ
เค
นี่แล้ววันเนี้ย พี่จะพามาอาบน้ำสระผมนะผมรุงรังเหลือเกิน
ครับ การ
คันใช่คันกินขนมก่อนเปล่า
กินจับ
กินกินเลยจะ
เคเดี๋ยวพี่แกะให้
เอาอันไหนอะ
อันไหนดี
แตงโม
แตงโมหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่แตงโมเดี๋ยวผ่าเดี๋ยวพี่ผ่าให้ไม่ต้องทุบนะ
โอเคครับ
เดี๋ยวได้กินน้อย
ดูที่นี่
นี่จับ
ไม่ใช่
อ๋อเอาอันนี้เหรอ
จับ
โยโย่เนี่ยเอากินเลย
อันนี้ก็อร่อยนะสาว
อันไหนก็อร่อยหมดแหละน้องทาซานอยากกินอันไหนกินเลย อันไหน
นี่จับ
อันนี้เหรอ โอเคแกะให้น้องที่นั้น อ่ะกินเลย น้องทาซานกินเลยน้องทาซานกินเลยพี่เอามาให้กินนะ
เลย
ที่เป็นกินใจ
เดี๋ยวทุกคนครับกินเลยครับทุกคนครับเดี๋ยวน้องเนี่ยกินขนมเสร็จเนี่ย
กินน้ำกินไหม
เดี๋ยวจะพาน้องเนี่ย ไปเล่นน้ำแล้วก็สระผมกันนะวันนี้ผมน้องนันวันนี้จะให้พี่อาบให้หรือว่าน้องนันจะอาบเอง
เดี๋ยวผมอาบให้เอง
ให้น้องนันอาบให้ใช่ไหมเดี๋ยวพี่ถ่ายใช่ไหม
เจ๊
โอเคนะทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมจะให้น้องนันนะครับ เป็นคนอาบน้ำให้น้องทาซานนะสระผมถูตัวให้สะอาดเลยนะครับทุกคน
จะจ่าย
ไล่บอกทาน
แล้วก็ ทำความสะอาดน้องอ่ะทุกคน วันนี้ถือว่าเป็นการมาเยี่ยมนะเป็นไงสบายดีนะทาซาน
จะดี
ช่วงนี้พี่ก็ไม่ค่อยได้มาหาบ่อยรู้เปล่า พี่มีแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะทางบ้านนิดหน่อยพี่มีธุระนะ
วันนั้นมาหาน้องจาตานน้องจาตานบอกร้านนายพันมาคุมก็ร้อยแก
นายพันมาขโมยกระรอก
อะไรวะ น้องทาตานมาให้แล้วก็นายพันก็จับทำร้ายน้อง
อ๋อน้องทาซานไปทำกระรอกได้
ใช่
แล้วก็นายพันขอแล้วก็ไม่ให้
ใช่
นายพันก็เลยทำร้าย
ใช่
ทาซานจำหน้าได้ไหม จำหน้านายพันได้เปล่า
ได้
จำได้
จำได้เดี๋ยวบอกพี่หน่อยนะ
จ้า
เดี๋ยวพี่จะไปเล่นงานมันเอง
ในการใจใจกาทิ้ง
ที่หลังอ่ะถ้านายพรานมาอีกอ่ะบอกว่าชื่อพี่แฟงนะบอกว่าเป็น
ที่แดง
น้องพี่แฟงใช่น้องพี่แฟง
จ้า ได้ในการตัดตาพึ่ง
ใช่ เดี๋ยวทุกคนน้องเนี่ยเหมือนจะฟ้อง จะดีขึ้นนะครับสอนน้องน้องก็เริ่มเก่งขึ้นนะดีกว่าน้องนั่งร้องไห้แล้วก็ซึมอีก
พี่นันกินตัวหน่อยไหม
พี่นานกินขนมไหม น้องทาซานเหมือนตัวดำเมี่ยมเลยได้อาบน้ำบ้างเปล่า ไม่อาบเหรอทำไมไม่อาบล่ะ
แต่ จุดตอนตน
อ๋ออยู่ข้างบน
ไม่ได้ตรงมา
อ๋อ น้องบอก
แต่ ตรงมาแต่ให้แต่
น้องอยู่ข้างบนไม่ได้ลงมานะทุกคน
นานๆลงมาทีนะน้องน่าจะขึ้นไปอยู่กับพ่อช่วงเนี้ย
ใช่ช่วงนี้น้องน่าจะขึ้นไปอยู่กับพ่อเมื่อวานก็ฝนก็น่าจะตกหนักด้วย
นี่ไงจะเจอหน่อยถึงหน่อยไหม
น้องนันเดี๋ยวกิ่งไม้ก็หักหรอกเองตัวหนักอ่ะ
ทาตานขึ้นได้ไงไม่รู้
น้องทาซานเก่ง
จิ้มแจ๋ว
อิ่มแล้ว
ไปยัง
งั้นขนมเนี่ยเอาไว้กินนะ
โอ
ไป
น้องนันถือไปให้น้องทาซานดิเดี๋ยวพี่พาไปอาบน้ำพี่เอากล่องสบู่ไว้ในห้วยนู่นอ่ะ
เคครับ โอเคครับ
โอเคไหมไป น้องนันก็กอดคอน้องทาซานไปนะโอ้ทุกคนขนาด4 โมงเย็นนะครับตอนนี้ ยังร้อนอ่ะ
ขึ้นหลัง
ทาซานก็อยู่ในป่าก็อย่าไปขโมยของใครรู้เปล่า ถ้าหิวอะให้บอกให้ขอก่อน โอเคไหม การขโมยเป็นสิ่งไม่ดีนะ โอเค
เดี๋ยวพี่อาบน้ำด้วยนะเชื่อเปล่า
เดี๋ยววันนี้น้องนันบอกว่าจะอาบน้ำให้น้องทาซานนะ
อาบน้ำแป๊บเดียว
ผมก็โอเคเลยเพราะว่า
น้ำมาเร็วพี่ลงไปเร็ว
น้ำเนี่ยเยอะมากน้องทาซานดีใจมากที่เจอน้ำเตะอะไรอะ เตะไม้เหรอ ทาซาน เตะไม้เจ็บ โอเค ไปนัน เดี๋ยวให้น้องนะอาบน้ำกับน้องนันตรงนี้น้องนันเดี๋ยวสบู่มันลอย
เดี๋ยวทราบผมไปนอนก่อน
สาดเลยไปสาดเลย
ถึงวันนี้ป้าตั้ม
โอเค น้องนันดีๆนะเดี๋ยวน้องจมนะ น้องบอกว่าเจ็บเจ็บ โอ้ทุกคนน้ำเย็นมาก เดี๋ยวผมจะตั้งขากล้องไว้นี่แหละ แล้วก็ผมจะเอาขาผมเนี่ยอยู่แบบนี้นะโอ้โหทุกคนเย็นมาก และธรรมชาติสวยจริงๆชื่นใจนะครับ สดชื่น
ลงไปเลย
แล้ว
อย่าผลักหัวน้อง ตอนนี้ก็น้องนันก็ได้เล่นน้ำกับน้องทาซานนะทุกคน นี่ผมถือไอ้กล้องดีกว่า ชอบไหมนัน
ชอบเย็นมากเลย
เย็นป่ะ น้ำไหลแรงไหม เย็นไหม
เย็น
น้องนันถูสบู่ให้น้องด้วยดิ
เนี่ย
เอาครีมอาบน้ำก็ได้
เนี่ยนะ
นี่เดี๋ยวเจ๊เหรอ นั่นแหละครีมอาบน้ำ
เนี่ย
เดี๋ยวให้น้องนันเนี่ยใช้ครีมอาบน้ำถูให้น้องนะ
สอง
หอมใช่ น้องบอกว่าหอมทุกคน น้องบอกว่าหอม น้องชอบ ครีมอันนี้มันหอมมากเลยนะครับ นี่นะทุกคนเป็นภาพที่น่ารักมาก นะครับ
ครับ
ถึงเราจะเขาเรียกว่าอะไรนะ แตกต่างได้นะทุกคนมนุษย์เราอะแต่ว่าอย่าแตกแยกนะครับแล้วก็ อย่าดูถูกใครนะ มนุษย์เราเนี่ยเกิดมามีแค่ครั้งเดียวนะทุกคนถ้าตายก็คือแบบ จะไม่เจอกันอีกแล้วนะครับไม่รู้ว่าถ้ามีบุญก็คงได้เจอกันนะ
นี่
ชาติหน้า
แฟงแม่น้ำเหรอ
อาบเลย
โอ้เย็นสบายเลย
เราเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ การให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับคือการที่เราไม่ดูถูกใคร จะยากจะจน เราก็คนเหมือนกันนะทุกคน เราก็ชีวิต มนุษย์เหมือนกันหากินเหมือนกันนะครับเพียงแค่คนละวิธี คนละความคิดนะครับ ต่อให้จะกินข้าวหรู นอนพักที่สบายสบายมีแอร์มีอะไร ก็นอนเหมือนกันทุกคนก็หลับเหมือนกันนะครับก็ต้องตื่นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราเป็นมนุษย์เนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับ
สบายไหมทาทาน
เราก็ต้องรักเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะ
ทาทาน
ผมก็ไม่ได้รวยมากมายขนาดนั้นนะผมก็ไม่ได้เป็นเด็กที่แบบรวยหรอก
สบายไหม สนุกเปล่า เนี่ย
ผมก็เด็กจนๆชาวบ้านธรรมดาหรือว่าเด็กบ้านๆคนหนึ่งนะ แต่ว่าผมก็มีความสุขทุกครั้งที่ผมเนี่ยได้เห็นเด็กป่า หรือว่าเด็กเด็กในป่าเด็กในอะไรแบบผมก็เข้าใจนะทุกคนผมก็เป็นเด็กในป่าคนหนึ่งเพียงแค่ว่าผมเนี่ย ครอบครัวไม่ได้มีปัญหานะครับ พ่อแม่ก็ยังอยู่ด้วยกันนะ น้องน่าจะชอบนะทุกคน ถ้าน้องชอบผมก็ชอบกับน้องด้วยนะ ถ้าน้องมีความสุขผมก็มีความสุขกับน้องผมแฮปปี้กับน้องทุกอย่างนะครับ ชอบไหม
ได้
ชอบ น้องเนี่ยผมจะรุงรังเหลือเกินนะช่วงเนี้ย
ครับ ผ่านแล้ว
แล้วก็น้ำเนี่ยไหลแรงมากทุกคนเดี๋ยวผมให้ดูนะ นี่ เห็นปะ ไหลแรงแล้วก็สวยมากนะครับ น้ำใสๆทุกคนน้ำเนี่ยสามารถที่ทุกคนเห็นเนี่ยสามารถดื่มกินได้เลยนะทุกคน น้ำเนี่ยคือมันอร่อยมากนะ เดี๋ยวผมจะลุก ทานไปอาบตรงนู้นก็ได้
ท่านจะพูดมาด้วยแจ๊ค
ฮะ
เราจะพูดมาด้วย
สบู่เหรอ นันจะไว้ไหนล่ะ นี่นะ เดี๋ยวผมจะวางสบู่ไว้ตรงนี้ น้ำมันลึกขึ้นเยอะมากเลยนะทุกคน แบบว่าหินที่เรากั้นเนี่ยตรงเนี้ย มันไม่อยู่เลยอะนะครับ น้ำใสสวยมาก
อาจารย์ชอบนะ
ทาซานชอบครับน้องบอกน้องชอบครับนั่นน่ะโลอาเดกี นี่ทุกคน น้ำสวยมากเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูแบบที่นักธรรมชาติเขาชอบถ่ายกันนะเคยถ่ายไปนะ นี่สวยไหมทุกคน สวยมากเลยนะครับ ผมเห็นน้องเล่นน้ำแล้วผมก็มีความสุขนะทุกคน จริงๆผมก็อยากเล่นกับน้องนะแต่ผมไม่มีที่ตั้งกล้องนะทุกคน มันตั้งยากมาก เพราะว่าน้ำมันไหลแรงนะครับ ผมถ่ายเยอะไม่ได้นะเพราะว่าน้องนันถอดเสื้อผ้าน้องทาซานก็ถอดเสื้อผ้านะเดี๋ยวว่ามันจะปลิวนะทุกคน น้องทาซานน่าจะชอบมากเลยอ่ะ น้องนันก็ น้องนันเย็นนี้อาบน้ำอีกไหมเนี่ย นานเย็นนี้ไม่อาบแล้ว
ได้
ไม่อาบแล้ว นะ มาซาต้าหูปะช่วยจะคิดอ่ะ น้ำไหลแรงมากสวยมาก
ได้ได้ได้ ได้อาหารหนาวแล้ว
อะไรนะ
อาหารหนาวแล้ว
หนาวก็ขึ้นไปดิ
โอ้กำลังสนุกเลย
อะไรนะ
กำลังสบายอยู่เลย
เองกำลังสบายแต่น้องอะหนาวเนี่ยดิประเด็นอะ ฮะ หนาว โอ้น้องวิ่งไปกลางแดดแล้วไปไหน กลับแล้ว อะไรวะ น้องรีบกลับจัง
เดี๋ยวได้จะกลับรอดูขนม
จะกลับไปหาพ่อเหรอ อ๋อโอเคเอาขนมไปด้วยดิ นี่หนาวเนาะ ให้น้องไปด้วยนั่น ทาซานเดี๋ยวพี่มีโอกาสมาหาบ่อยๆนะ โอเคไหม โอเค
บ๊ายบาย
เดี๋ยวพี่มาหาเองนะ
เดี๋ยวพี่ขอตัว
เดี๋ยวเจอกันใหม่รู้เปล่า
จ้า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 
ครับ ทุกคนนะผมเห็นผมก็มีความสุขนะน้องยังคันหัวอยู่เลย ไม่รู้น้องนันอาบให้สะอาดหรือเปล่าเหมือนที่ผมอาบให้น้องหรือเปล่าแต่ผมเนี่ยอาบให้น้องเนี่ยสะอาดนะ น้องก็น่าจะกลับแล้วทุกคน เดี๋ยว ผมรอน้องนันเล่นน้ำเสร็จนะเดี๋ยวผมเองก็คงจะต้องกลับแล้วล่ะทุกคนถ้ายังไงก็คลิปนี้ก็ เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆของผมนะที่ผมมาหาน้องทาซาน ก็ได้มาซื้อแบบ ขนมอะไรให้น้องบ้างก็ไม่ได้เยอะเกินแล้วก็ไม่ได้น้อยเกินนะก็ยังไงก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆ FC นะครับ ที่คอย support น้องแฟรงค์ตลอดเวลานะทุกคน ตลอดแล้วก็ให้กำลังใจน้องแฟรงค์ตลอดบางครั้งอาจจะเจอคำพูดที่รุนแรงจากคนอื่นนะทุกคน ยังไงก็มีพี่ FC ที่คอยให้กำลังใจ แล้วก็ใบเนี้ยทุกคนครับ
ให้ดูตาว่ามัน
แบบเนี้ย
นี่นะตัวใช่เอา
บ้านผมเนี่ยเป็นใบสบู่นะ สามารถแบบยามจำเป็นจริงๆในป่าลึกอย่างเงี้ยเราไม่ได้เอาสบู่ไปเนี่ย
ไม่พี่
ไอ้ต้นพวกเนี้ยมันจะขึ้นทั่วเลยนะ มันสามารถเอาไว้ถูตัวขัดตัวให้มันสะอาดสะอ้านได้ทุกคน ถ้ายังไงวันนี้น้องแฟรงก์ก็ต้องขอลาพี่ FC ทุกคนนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการถ่ายทำคลิปต่อๆไปนะทุกคนสำหรับวันนี้ผมก็จะต้องลาพี่ FC ทุกๆคนครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
ก็รู้ว่า